ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ หนูจะระเบิดสตูดิโอพี่ดีมภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
ใครที่เล่น Blox Fruits ใน Roblox แล้วสนใจปั๊มเลเวลติดต่อไปที่เฟซนี้เลย อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
แฟนคลับ Official
โอ้ย เรามาถึงสักท
อ่า
ี
ลิงมาทำอะไรที่นี่
นี่ดูเห็นไหมตัว F
อ่านี่มันเป็นคาฟ
อืมดีนี่คืออะไรวะที่
ี
เอ้ามึงจะถอดกุญแจกูทำเตียอะไรล่ะเพื่อน จอดดีๆจอดดีๆ
อ่าเรามาทำอะไรที่นี่อะเนี่ย
อ๋อว่าอ๋อนี่คือกุญแจเหรอ
เอ้ย อะมึงขับเองเลยอะไปจอดรถให้ด้วย
กูลงแล้วไม่ต้องนั่งแล้ว
ต้องจอดดีๆเร็วๆที่นี่มันแบบว่ามีบารมีนิดนึง
เอ๊ะ
โอ้ย
จะดับ
มึงขับรถไปไม่ มึงจะยกทำไมเออนั่นแหละกุญแจเก็บไว้กับมึงนะฝากหน่อย
แล้วสรุป
อ่ะโยนทิ้งอ่ะอ่ะ
โอ้โฮ
ไป
พี่ดีพี่ดี
ฮะ
ที่นี่คือที่ไหน
กูเลยเก็บ
เอ้ายังไม่ได้บอกพวกมึงเหรอเฮ้ยบอกไปแล้วดิเมื่อคืนน่ะ
เออ
ไม่ได้
บอกก็เฮแล้ว
คุยกับใครไม่มึงคุยกับใคร
บอก
พวกกูหลับแล้ว
เอ้าเหรอ ก็คือว่าที่เนี่ยมันคือทางผู้บังคับบัญชาการเขาให้เราที่เนี่ยให้เราไปเลย
ฮะให้เรา
ฮะ
ฮะ
งงใช่ไหมว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน
อ๋อก็ให้เงินเรามาในราคา 1 ล้านบาท
ไม่ใช่ เขาให้เราเป็นครูฝึกสอนด้วย
อ้าย
งงอะสิ งงอะสิกูก็งงเหมือนกัน
ลิง ลิงนัดไม่สนใจสิ่งนี้ลิงนัดไม่อยากเป็นครู
อ่าโอเคกูไม่งงละ
แต่เราก็ต้องเป็นครู
ลิงนัดอยากเป็นลิง
เอ้ย
อยากเป็นลิง
เฮ้ยบอกก่อนค่าไอเนี่ยการเรียนการสอนเนี่ยแพงมากเลยนะเว้ยเพราะฉะนั้นเราก็ได้ตังค์เยอะนะเว้ยบอกไว้ก่อนค่าเทอมเนี่ย
อื
อะไรที่เรา
มเราไปเป็นคุณครูเหรอ
ใช่เราต้องมาเป็นคุณครูแต่แค่ตอนนี้ยังไม่มีนักเรียน
สอน
ให้เรามาแบบว่าเรามาดูก่อนสอนวิชา
วิชาอะไร ตอนสายวิชาอะไร
เหมือนเกี่ยวกับทหารอะไรเงี้ยทหารตำรวจอะไรอย่างเงี้ยสอนหมดเลย
ยิงปืนง่าย
แล้วก็มีพวกนักศึกษาวิชาทหารด้วยอะไรอย่างงี้จะมา
ๆอ้าว
อืม
ตรงนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันนี่มันน่าจะเป็นที่ยิงปืนปะเออ
อ่าอ๋อคือสามี
มันเป็นที่ยิงปืน
อ่า ใช่
แท่งแท่งมัน
อันนี้อะไรวะ
จำได้ว่าเขาบอกว่ามีห้องพักให้เราด้วยนะ เหมือนเขาจะจัดให้หมดแล้วอะ
ใช่
จัด
ไอ้
เดี๋ยวนะ
ตามบุคลิกของ
โต๊ะ
โอเคไป
เราอะ
เดี๋ยว
เอ
อะไรอะ
เฮ้ยเขาแถมชุดเขาแถมชุดทหารมาด้วยเว้ย
เออเว้ยอันนี้น่าจะเป็นห้องไอ้บอยนะถ้าให้เดาอะ
นอนเนาะ
เฮ้ยอย่าพึ่ง เดี๋ยวนะไอ้ห้องแรกนี่คือห้องอะไรอะ
ในห้อง
ห้องกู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 
ห้อง อ๋อห้องกูน่าจะดูแบบดูเรียบๆสุดละดูจากทรงนะ
แอร์เย็น
ใช่
มันไม่น่าจะรกขนาดนี้
อ่า
วัด
ว้าว
ทำไมห้องฉันมันรกแบบนี้
ที่เป็นคนอย่างนี้นี่เองอ่ะฉันเข้าใจแล้วเหรอนะ
ไอ้ลืม
ไม
ขอดูห้อง่มึงหน่อยดิเพื่อนนะขอดูห้องมึงหน่อย
อ่ะเชิญ
ก็
เอะ
เรียบร้อยหน่อย
นั่นแหละห้องกู
เออ
เรียบร้อยเรียบร้อยห้องเรียบร้อย
ตามนั้นแหละ
ไปดูห้องนัตสึโนะกันเถอะ ไป
ไม่มีอะไรเลย
โอ้โหห้องนั้น
เลย
เขาตั้งชื่อไว้ตรงกลางห้อง
ว้าว
โอโดนัท
เลยเว้ย
มีโดนัทด้วยตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปกินข้าวข้างนอกกันดีกว่า
อืม
ลิงหิวแล้ว
นั่นแหละเอ้ยเดี๋ยวขอไปเก็บของก่อนเก็บกุญแจเก็บกุญแจ
เออมีอะไรที่กูในห้องนะไอ้ชิบหายเลย
เฮ้ย
เออ
เขาจะ
เช็คสิมีอะไรหรือเปล่า
คือเมียจะบอกว่าฮะ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
เขาบอกว่าไอเนี่ยแอร์กับค่าไฟฟรีค่าน้ำค่าไฟฟรี
แบบ
เค
ฟรีเลยเหรอ
ฟรี freedom
เค
ใช่แต่เราต้องมาสอนไง และนี่ก็คือพวกปืนใช่ไหมไม่เห็นอะไรเลยอ๋อนี่ไง
เค เค
เฮ้ย M4 ของโปรดกูอยู่ไหนวะ
อ๋อ
หาแป๊บ
นี่มันปืน
เฮ้ยดิม
โอ้ชิต
ฮะเพื่อนว่าไง
เดี๋ยวๆๆเขามีจดหมายมาแป๊บหนึ่งนะ
ไหน
จดหมายอะไรเหรอ
เขาเขียนว่าปืนที่อยู่ในล็อกเกอร์เนี้ยของพวกเราเว้ย
ใช่อ่ะ
เออ
อย่างนี้เราก็ออกไปยิงพวกไอ้นี่ได้
ฟรี
ออกไปยิงพวกเด็กฝึกงานของเราอะไม่พอใจ
แต่เขาบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ยิงแม่งเลย
แต่เขาบอกว่า
ใจเย็นดิ
ห้ามเอาออกไปนะ
อ๋
เอาอันนี้มันเป็น
อ๋อใช้ได้เฉพาะสถานที่นี้
อ ของ เป็นของภายในเดี๋ยวนะ
แต่แป๊บนึง
ไม่
กระสุนอยู่ไหน
มันยิงไม่ตายหรอกมันยิงไม่ตายหรอกเพราะมันเป็นกระสุนฝึกซ้อม
เออวะเนาะ
อ๋อ
ว่าแต่
เอ้ยผมมีคำถามอ่ะผมมีคำถาม
ว่าไงถามมาเลย
พี่บอยหายไปไหน
มันนอนไง แป๊บหนึ่ง
ไปแล้วมั้ง
เชี่ย
คือหากระสุน Desert ไม่เจอ จะฝึกยิงสักหน่อย
เขาไม่ได้เตรียมกระสุน Desert เขาไม่ได้เตรียมกระสุน Desert มาให้เปล่าเขาเตรียมกระสุนที่ดีมาให้อะ
ว่า แย่จังเลยกระสุนอะไรเอ่ย M4 ของฉันใช่ไหม
โอ้
M4 ของฉันอยู่ไหนนี่เหรอ
โอ
สนะ
เอ้ยนี่มัน HK ของใครไม่รู้อะ
้
แป๊บนึงนะไปตามไอ้บอยไหม
น่าสนใจดี
HK416
แต่มันก็ไม่ตื่นอยู่ดี
HK4 ของคน แป๊บนึงนะ
M4 ชั้นโอ้ M4 ชั้นอยู่นี่นี่เอง100 อ๋อ40 แม็ก40นัดว่ะเอาเรื่องอยู่นะ
โอ้ ไม่อยากแตะปืนอะอยากอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย
นี่ไปปลุกมันโดยปืนไงไปปลุกมันด้วยปืนไง ตื่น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 กรู ไอสัตว์เอ้ย เราไปปลุกมันกันเถอะ
อ๋อได้เลย
เอ้ยตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว
อื
ปลุกขนาดนี้มันยังไม่ตื่นอ่ะคิดเอา
ม
ตบตูดทีดิ
เอ้ย
เอ้ย ไม่ตื่นเลย
โอ้โหสุดยอดเลย
บอยยุยมา
อยู่จับได้แล้วว่ามึงมีกิ๊ก แมงสาบแมงสาบแมงสาบเอ้ย
ขโมยของก่อน
อะไรที่ไปมา
พูดเล่นโอ้ยไอ้บ้า
ว่าแต่เตียงมันหายไปไหน
สถานที่ใหม่จะมีได้ไงล่ะฮะ
ว่าแต่เตียงมันหายไปไหน
เด็กอยู่กับไอ้นัทไอ้นัททุบไป
อะไรบ้าบอ
วางเตียงกูเดี๋ยวนี้เลย
นั่นแหละเฮ้ยลองไปยิงปืนดูไหม
เก้าอี้กูด้วย
เก้า
เก้าอี้กูด้วย
ไว้ไทยยืนเหี้ย
เนี่ย ทำไมไม่ลองเอาปืนมายิงกันวะทุกคน
มึงก็ยิงสิ
เอ้ย เฮ้ย
ยังไม่อยากแตะปืนตอนนี้เลยอยากพักผ่อน
ขึงอยู่ ขึงอยู่เดี๋ยวก่อนจะไปพักผ่อนน่ะอ่ะเก็บปืน
ใช่
เฮ้ยเยอะ
ก่อน เราควรไปดูตรงนู้นก่อนไหม เอ้ยใครตีกูยิงนะเอาดิ
ตรงนู้นน่ะตรงไหน
ไอ้ตรงเนี้ยแป๊บนึงเดี๋ยวพี่พาไป
ตรงนู้นตรงไหน
เห็นเขาส่งในไอ้นี่มาให้ดูส่งในไลน์กรุ๊ปอะไอ้นี่ก็นะ
เอ โอ้ ในไลน์กรุ๊ปแต่พวกผมไม่ได้อยู่เนี่ย
ก้าวเพื่อนโอ้ยอ๋อนึกว่าปืนก้าว ไอ้โอ้ยมึงจะเอากับกูใช่ไหม
พี่ก้าว error เลยเนี่ยให้ตายเถอะ
มันค้างใช่ไหม
ผม
แอบ
งั้นเราไปกันต่อดีกว่าไป
ว่า โอเค
น้ำมันเครื่องมันค้าง
น้ำมันเครื่องมันค้างใช่ใช่ใช่
สงสัยไม่โดสงสัยกระสุนดีดเข้าวงจร
และนี่ก็คืออะไรไม่รู้อ่ะเขาบอกว่ามันใหญ่มาก
เอ้ยนี่มันกำแพงวอลวาเรียหรือเปล่านะ
บ้าบอ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
มันจะอลังการอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวนะ
เฮ้ยก็มันมีหินเนี่ย
เออมันต้องอลังการกว่านี้ดิ
มีรถ
เอ้ย
บอยอย่ายก
เดี๋ยว
วาง ขึ้นมาเราจะพานายไป
ไป let's go
ล่องทะเล
โอ้
เอ้ามันมีทางเข้าตรง
วับ
ว้า
นู้นไม่ใช่เหรอ
ว
ใช่แต่อยากมาทางนี้ก่อนไงมันคืออะไรก็ไม่รู้
โอเค
ไม่รู้มันคืออะไรไงเราก็ต้องมาก่อน จะดิฟโชว์แล้วนะเอี๊ยดโอ้โห
อืม โอ้ดีได้สุดยอดมาก
โอ้
ชนไปแล้วหนึ่งดอก
perfect ไม่มีข้อผิดพลาดเลยแม้แต่น้อย
ไม่เป็นไร เขาให้ฟรีฟรีดอมไม่คืออะไรทางเข้านี้
เดี๋ยว นี่มัน
โอ
อะไรเนี่ยที่โล่ง
้ น่าจะเป็นให้เราฝึกขับรถนะฝึกขับรถแหละ
ที่ฝึกยิงว่า
ๆฝึกขับรถเหรอนึกว่าฝึกยิง
ใช่น่าจะเป็นฝึกไม่หรอกเหลือสองละ
โอ้ ระดับเราไม่ต้องแล้วเราไม่ขับเก่งเยอะ
<laughs> หยอกมันเป็นที่ฝึกยิง เห็นป่ะไอ้รถเนี่ยมันมีไว้มีหน้าที่ให้เราแบบคนที่จะไปฝั่งตรงข้ามเราก็ต้องขับไปฝั่งนู้น
หนูว่า
อะไรอย่างนี้
อ๋อเป็นอย่างนี้
อ๋อ
อาที่
สุดดิมสุดถ้ารถน้ำมันหมดอะแล้วกระสุนหมดเราก็ทำอย่างนี้ใช่ไหม
นี่เอง
ใช่
แล้วก็เดินไป
ใช่เราต้องแข็งแกร่งมึงจะโยนไปทำเพื่อ
เพื่อ
แล้วกูจะกระโดดยังไงเนี่ยไม่อยากทุบของเขาด้วย
ไอ้ก้าวมันโดดสูงไอ้ก้าวมันโดดสูงไอ้ก้าวมันโดดสูง
เอาสูงก็เฮแล้ว วันนี้เต็มยาวเว้ย
ชิบหายแล้ว
เอาขุดเอาก็ได้
มัน
อืม
แล้วมึงทุบสองรั้วกูโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราซ่อมได้
ไม่เป็นไรโทษไอ้บอย
เอ้ย
ไม่เป็นไร
อ้าว กูผิดอะไรอีกอะ
นี
อ่า
น่าจะเป็นไว้ยิงปืนเราต้องควรคิดนะว่าถ้าเกิดนักเรียนมาหรือว่านักศึกษามาเราควรจะสอนนักเรียนยังไง เริ่มแรกเราต้องสอน
ก็
เดี๋ยวเด็กแม่ง
อะไรยังไง
ดิม
ฮะ
เดี๋ยวเด็กแม่งรีบเล่นวิ่งซ่อนแอบแน่เลยอะว่าแม่งหมอชิบหายเลย
อืมก็ซ่อนแอบไงเนี่ยหาที่ซุ่มยิงดิหาที่ซุ่มยิงอ่ะ
ต้องหาคนดุหนึ่งคนอะ ต้องหาเดี๋ยวว่าเราน่าจะไปเบิกเพิ่มนะว่าสร้างอะไรเพิ่มนิดนึงอะมันนี่มันดูแบบแปลกๆไปอะมันดู
มีปะ
เอ๊ะหาคนดูใช่ไหม
เฉยๆไป
มันเป็นแค่หินโง่ๆอ่ะ
ดิมมึงบอกหาคนดูใช่ไหมนัด
ใช่อยาก ได้คนดุ
อ่ะ
ลองดูดิ
ดูอะไร
ลองดูดิ
ลองไม่ใช่ลองทำเสียงดูดิ
ทั้งหมดแถวตรง
อ่ะ ทั้งหมดแถวตรง
ไม่ได้มันต้องอย่างนี้ทั้งหมดแถวตรง
<laughs>
<laughs> อย่างนี้คือดุ
มันต้องแบบ
อ๋อ
ทั้งหมด
เชื่อพี่นัด
แถวตรง
ทั้งหมด
จอดแถว
ไปนอนเถอะไป
ไปไหนวะ
โอ้
แยกย้ายนอนเถอะ
เออ
ถึงเวลามึงจะติสักหมัดไหม
ไหวแล้วโดนัทกำลังรอผมอยู่
มึงเอาปืนมายิงกับกูคนละนัดไหม เอาไหมเอาสักลูกไห้ม
ไปแล ว
มึงอย่ายกไปเดี๋ยวกูโดนด่าไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห
ไปไว้ที่เดิม
ไม่เขายกให้เราแล้วไงเรา
อ่ะ
เอาโยนไปให้เขาอีกก้าวฝากเก็บด้วยเพื่อนขอบใจมาก
ไม่โดนหรอกเออ
ถึงเวลานอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็กลับเลยนะเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องไปทำงา
อ่า
ได้เลยได้เลย
นถ่ายแบบต่อ
ได้เลยผมเข้านอนแป๊บนึง
ถ่ายแบบของใครสักคน
เข้านอนแป๊บ
ไป นั่นมันห้องกู
ใช่เขานอนเขานอนเขานอนเขา
<laughs>
ได้มึงเอาห้องนั้นไปเลยนะได้มึงเอาห้องนั้นไปเลย
นอน
กูอยากนอนห้องเรียบๆ
ใจเย็น
ไอ้นี่
ใจเย็น
หยอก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 ทุกคนแยกย้ายนะมีอะไรทักในไลน์กลุ่มนะเจอกันฝันดี
ใจเย็น อ่าได้เลย
โอ้ยกูไม่ได้นอนพอดีเนี่ย
เสียงดัง
ใช่มันเสียงดัง
โอ้กาว